ด้วยนะคะ ที่น้องๆ ก็จะไปออกค่ายนะคะ น้องๆ เดี๋ยววันไหนว่างๆ ก็มาได้นะคะ ถนนคนเดิน ถ้าเวทีดนตรีของเราไม่ว่างก็ อยู่ตรงบริเวณไหนที่ว่างเนาะก็ลงได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเวทีของเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกท่านที่อยากจะมาแสดงนะคะบนเวทีนะ
แต่มันไม่มีด้านในเหมือนเรากินอยู่ลาว 30 ได้ กินไปแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว
ของเราค่ะ
เก้าตัว
เก้าตัว
ตัวละกี่บาท
หาร 30 ได้เท่าไหร่ ไม่รู้
ตัวละ 3.33 บาทใช่ไหม
3.33
ไม่รู้
อันนี้ 50 โอ้โห เราจะกินแมลงหมดไปแล้วนะ กินไหม
ก็ได้
เอาอันนี้ อันนี้กินดี
อันนี้มีกี่ตัว
อันนี้ 30 ใช่ไหมคะ เอาใส่ด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องฉีก คนบ้าอะไรกินแมลงนะ
อันนี้ได้เยอะมาก
อันนี้ได้เยอะกว่ามาก อันเมื่อกี้เก้าตัว อุ้ย มันไม่ครบ อันเมื่อกี้ได้เก้า อันนี้นับไม่ถ้วน สาม คนบ้าอะไรกินแมลงหมด 80 90 110 บาท แต่อันนี้มันไม่แห้ง อันนี้มันยังมีข้างในอ่ะ อันนี้ไม่เหมาะกับ 50 อันนี้เหมาะกับ 20
แต่มันหายากก็เลยแพง
อ๋อ มันหายาก มันคืออะไรอ่ะ
หนอนไม้ไผ่
อ๋อ ทำมาจากไม้ไผ่เหรอ
<laughs> อยู่ในไม้ไผ่